พ่อ พ่อ ต้องยัง พ่อ
จ้า
ต้องยัง
ที่หนึ่งเขาลูก
กินข้าวบ่
จ้า หนึ่งเขา
หนู ป้า
หือ
ป้า
นี่นี่ถามมาต้มอีหยัง หนึ่งเขาก่อนพี่น้อง หนึ่งเขา หนึ่งเขาเหนียว
เป็นจั่งใดล่ะ เป่าได้บ่
เป่าดิ มันมาสิเป่าได้เนาะ
ป้าป้า
เป่าล่มรถวันนี้จะเอาสูบมาสูบมันกับบ่สูบบ่ขึ้น
เป่าได้บ่ล่ะ เอ้า ตดออกซะ
ให้เป่าตั้งสี่ล้อ ผู้ใดสิเป่าได้ ล้อละห้าพัน
ที่ว่า เบิดใส่เบิดพุงพอดีบ่
โอ้ยเป่าบ่ได้ดอกบ่รับบ่รับ
แม่
บ่รับดอกเฮ้ย โอ้บ่ไหวพี่น้อง มันโมแมนบักปุ้งเว้ย มันโมแมนลูกโป่งเว้ยพ่อสิเป่าได้ อันนี้ยางรถเนาะ นี่ เขาเจ้ามาจ้างแต่หน่อยร้านยางมาจ้างแต่หน่อย ไปรีวิวยางให้แนวซั่นแต่ว่าให้เป่าให้มันเต็ม ให้มันแกนแหม ผู้ใดสิไปเป่าได้ นี่นี่ไปเป่าให้มึงกันนะ เป่าได้วะ โอ้ เป่าจนเก็บผงแก้มหมด กับบ่ได้ บ่ได้กินอีกแล้วงานรีวิวแต่ละอย่างของตัวไหนนี่มีแต่งานอย่างยาก โอ้ได้กินเขาวกับ หนึ่งเขากินกับเกี๊ยวนะพี่น้อง นะบ่ได้ บ่ได้อยากบ่ได้กินน้ำเขาดอกงานรีวิวนี่ ส่งงานมาแต่ละอย่างนี่มีแต่อย่างยาก
ตัว
อย่างเช่น รีวิวผ้าอนามัยแน่ อันนี้ก็ร้านยาง จ้างเส้นละห้าพันผู้เด่นสี่เส้น สี่เส้น ให้รีวิวยางให้แน่ว่าซั่น แต่ว่าให้เอาปากเป่า เป่าลมให้มันแกนแกนว่าซั่นผู้ใดสิเป่าได้โมเมนต์ลูกโป่งเนาะแต่หน่อยจุดเก็บโป่งแก้มหมด ว้ายเก็บผงแก้มพี่น้อง เนี่ยบอกว่าล่องไปเป่าเมืองว่าซั่นผู้ใดสิเป่าได้มันบ่แม่นลูกโป่ง เนี่ยกับ ว่าน่ะเก็บผงแก้มหมด หนึ่งเขากินกับแก้วนี่แหละบ่ได้ดอกห้าพันเขาจ้างเส้นละห้าพัน ร้านยางอยู่ร้อยเอ็ดเขาเจ้าจ้าง รีวิวยางข่อยแนวว่าซั่น ได้ได้ได้ คุณเมียว่าโอ้เขาเจ้าจ้างเส้นละห้าพันได้เท่าว่าซั่น บัดนี้เอาไปเอามา เว้ารายละเอียดกันแต่ว่าต้องเป่าเอาปากเป่าว่าซั่น ผู้ใดสิไปเป่าได้พี่น้อง จักเขาใส่เครื่องแรงดัน อยู่น้ำปั๊มเขาใส่เครื่องแรงดันยังเทียมก็ยังบ่เข้าอยู่
เดี๋ยวลองใส่ปากดิ
อืมใส่ปากเป่ามัน มันบ่มีจะจักรยานยังเป่าบ่ได้มันบ่แม่นลูกโป่งบ่แม่นเอ่อบักปุ้งบ้านเฮาเนาะ เฮ็ดบาปแต่ไหนครับปวดหมดเลยเนี่ย เป่าแต่เช้าพุ่น
อย่าไปดึงอย่าไปดึง
เป่าจะตีห้าพุ่นยังบ่ทัน บ่แกนบ่มีลมจักเม็ดเลย ดีนะบ่ปล่อยลมรถออก คันซั่นล่ะมึงเอ้ย เปลี่ยนเอายางอะไรมาเปลี่ยน อ่า ทดลองมึงอะนะ แต่ว่าบ่ทันรับปากดอก
ทดลองก่อนดิ
อืม แต่ว่าว่าเดี๋ยวเฮาลองไปเป่ารถ เฮามึงว่าซั่นว่ามันเข้าบ่ว่าซั่น ดีตัวเขาบ่ปล่อยลมรถข่อยออก เอ้าหนึ่งเขากินกับแจ่วนี่ล่ะมื้อนี้ อืม เขาสุกแล้วบ่
ทุกแล้วจ้ะ
โอ้ อืมเอ้ยผงแก้ม จ้า มาพี่มาพี่ ลูกก็ค่อยเป็นกำลังใจดีๆเนี่ยมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนครับผมหยุดสามมื้อ แม่นบ่แม่
จ้า
หยุดสามมื้อ โอ้ย
หยุดฮอดวันจันทร์วันอังคารยังได้ไป
อืม เอา แนวทรายเขาบ่มีวะ
จ้า ได้แบบนี้เอา
โอ้ยเดี๋ยวนี้นี่สิเฮ็ดหยังสู่กินเนาะมื้อนี้ เนี่ยเฮ็ดหยังสู่กิน โอ้ยดังไฟจังซี่ มามามาวู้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  มานี่มานี่
ข้อยอยากกินอบไก่อบให้ข้อยกินแหน่
อบไก่วะ อบปี๊บบ่
เออ อบคือเจ้าอบนะ
อบ อบก็อบตัว
ไฟก็มีเนี่ย
เออ เจ้ามักให้ข่อยเด้อ เดี๋ยวข่อยสิค้างน้ำไว้ท่า
โอ้ย
นี่ อู้
มาพี่มาพี่มา
เอาไปพูดไปพูดนั่นน่ะพา
เออเออเออ
นี่นี่
เออเออเออ
เป็นขี้มูก บ่ไข่ดอกแต่ว่ามีน้ำมูก ไปโรงเรียนก็ถ้า
เป็นคือพี่น้องเราอีหลีเนาะ
เออไปโรงเรียนก็ธรรมดาแหละเพราะว่าพี่น้องว่าช่วงนี้อาจจะไม่สบายบ่อยเพราะ เด็กหน่อยมันไปอยู่ร่วมกันเนาะ กะ
เออว่ะ
เออมันก็แม่นอยู่แม่น
แม่นคำเพิ่นเว้าอีหลีเว้ย
เออแม่นแม่นคำเพิ่นบอก อ่า อ่าค่อยเก็บปากค่อย ปวดพุงแก้ม
สังเกตเบิ่งแน่ๆบ่ อยู่นำพ่อนำแม่ที่บ่ค่อยนี่เท่าใดนะเอาหยังพ่อพ่อใหญ่
อืมบ่ค่อย เอาผ้ามาปงอันนี้
มันไปโรงเรียนน่ะเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เอาเป็นไอเอา
บ่แม่นเป็นไข้หรอกเป็นขี้มูกเป็น
เป็น ขี้มูก
อืม มักหรือบ่
บ่เหลว
เดี๋ยวสิอบไก่ให้เมียก่อน อบปี๊บไหม เดี๋ยวไปหาปี๊บก่อนพี่น้อง ปี๊บ มีปี๊บกับเตาถ่าน อบได้แล้วครับผมบ่ต้องไปหาฟางยาก ชูมือ เดี๋ยวให้แพ้ว่าเตา มักไก่กัน เดี๋ยวสิข้างอันนี้ไว้เพิ่น โอเคพี่น้อง ขอบบุญกับขอบคุณหลายๆบ่ได้กินดอก รีวิวรถ จังไปหา ทางอื่น อันใดที่มันยากๆก็เฮาเฮาก็อย่าไปฝืนมัน มันเฮ็ดบ่ได้ดอก เนาะ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ทุ่งนา เอาเอาเห็นพอแล่นไปใส่ล่ะ ใส่เกือบบูทอย่างดี ครับพี่ ครับพี่เร็วๆหมดมันหลายพี่น้อง จ้าเอ๋ หมดมันหลายเลยเพิ่นได้ใส่เกือบบูท อืมเพราะว่าถ้าบ่ใส่เกือบบูทหมด หมดหมดกัดตีนเพิ่น ผักขาแปลว่าเก็บไปแล้ว ก็มีอีกต้นหนึ่งอยู่พูน ผักขา พี่น้องบอกว่าจะให้มันใหญ่ พยายามตัด ตัดกิ่งมันออกมันก็สิแตกแต่น้อยถือฝนถือหยัง กับแมนคว่ำพี่น้องไว้ดิมันก็แตกออกครับผม แค่สองต้นนี่ก็กินบ่ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็ได้กิน สองเทีย ประมาณสองเทียพี่น้อง สองต้นมันก็มีหลายต้นอยู่
ลงเขาไหม
ฮะ โอ้ทหารเหรอ
นี่ครับไปแล้ว ลงเขาไหม
ลงทะ
นี่ลงเขาไหม
รองเท้าไม้นี่ต้นหนึ่งสองต้นหนึ่ง เอามึงทหารก็ สวัสดีครับตะเบ้ดิ
นี่ครับไปเลย
สวัสดีจ้า
ทำมือ
สวัสดีจ้า
นี่ไปเด้อมือมือ นี่ไปมือมือนี่ไปเด้อมือ นี่ ดูข้าวไหม
หากพวกเรากำลังสบายยังตบมือพัน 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 <laughs>
ลงข้าวไหม
ลงเท้าไหม โอ้โอ้
นี่ฮะลงข้าวไหม
เฮ้อเออ หากพวกเรากำลังสบายยังตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายยังตบมือพัน รถผู้ใดมาวะ
เอ้ยมา
พอต่อ
พอตอ
อืม พอต่อไปเกี่ยวหญ้ามา
มาเกี่ยวจ๋ามา
อืม
พอตอไปเกี่ยว
ไปหาอีแม่ปะ
มา
ฝนตกมากอะอากาศมันก็ พวกต้นไม้ต้นไร พวกเขาก็แตกนอแตก แตกนอแตกหยัง ขึ้นเขียวขจีเนาะเป็นน้องพี่น้อง จักหน่อยจังเมือง ตั้งแต่หน่อยก็ลั่งขึ้นคือกัน ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเนาะ สวัสดีครับ